เอ็มโบโมมีดีอะไร ทำไมแมนยูยอมทุ่ม สามพัน ล้านบาท ต้องบอกว่าเขาเป็นตัวรุกสารพัดประโยชน์ที่เล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาและหน้าต่ำ ซึ่งตำแหน่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือกองหน้าตัวต่ำทางขวา การมาของเขาจะช่วยเพิ่มมิติเกมรุกให้กับยูไนเต็ดและช่วยให้ทีมมีความยืดหยุ่นมากขึ้น เอ็มโบโมเป็นผู้เล่นที่มีความเร็วจัดคนหนึ่งคอยสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับคู่แข่งอยู่ตลอด ซึ่งเหมาะกับเกมสวนกลับของแมนยูอย่างยิ่ง แถมเขายังเป็นนักเตะที่ยิงคมอีกด้วย โดยในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาซัดไป ยี่สิบ ประตู เป็นรองแค่ซาลาห์ อีซัก และฮาแลนด์เท่านั้น ซึ่งนี่ถือเป็นครั้งแรกที่เขายิงประตูได้ถึง สอง หลักในลีกสูงสุด เรียกได้ว่ากำลังอยู่ในขาขึ้นอย่างชัดเจน และการย้ายมาแมนยูแทบไม่ต้องปรับตัวกับเกมพรีเมียร์ลีกเลย เนื่องจากเขาเล่นในลีกสูงสุดมาแล้ว สี่ ฤดูกาลติด ที่จะต้องปรับก็มีแค่เรื่องแท็กติกเพียงนิดหน่อย พูดง่ายๆคือแมนยูซื้อเอ็มโบโมเข้ามาพร้อมใช้งานได้ทันที ด้วยอายุ ยี่สิบห้า ปีกำลังสดกำลังฟิตยังพัฒนาต่อได้อีกยาวๆ และการมาของเอ็มโบโมอาจช่วยให้แมนยูกลับมาน่าเกรงขามขึ้นอีกครั้งก็เป็นได้